สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะอยู่กับเอิญนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวรถเข้าใหม่เป็นคันด้านหลังนี้เลยนะคะ Honda Civic FC นะคะเครื่อง 1.8 ตัว E ปี 17 สีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้นะคะราคาด้านหลังนะตั้งขายอยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้นนะคะเลขไมล์คันนี้เพียง 166,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะเป็นรถมือเดียวบอดี้เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะเดี๋ยวพามาชมตัวรถคันนี้รอบๆคันกันเลยนะคะแต่ก่อนอื่นก่อนไปชมคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ พามาชมนะคะในส่วนของบอดี้ตัวรถคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเลยมาพร้อมกับตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะมีไฟในส่วนของตัว Daytime ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยกระจังหน้าโครเมียมนะคะพร้อมโลโก้ของ Honda นะคะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะทะเบียน6กไก่ทพเท่า2713เป็นป้ายกรุงเทพแบบนี้เลยสีบรอนซ์เงินนะคะข้อดีดูแลง่ายรักษาง่ายทำความสะอาดก็ง่ายเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวพามาชมกันเลยค่ะถัดมานะคะที่แก้มของตัวรถจะมีตัวไฟเลี้ยวติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะพร้อมกับตัวยางนะคะที่เป็นยางของโยโคฮาม่าด้วยได้ยางปีใหม่เลยนะคะเป็นยางปี 2021 นะคะแม็กเดิมแท้จากโรงงานหัวน็อต5รูแบบนี้เลยนะคะแม็กสวยสภาพเดิมสวยๆบอดี้เดิมๆแบบนี้เลย ในส่วนของด้านในตัวรถนะคะตัวโช้คก็เป็นโช้คเดิมๆจากโรงงานนะคะยังมีมาร์กแต้มสีติดตั้งมาให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลยตัวรถนี่ติดฟิล์มให้รอบคันนะคะพร้อมโลโก้ของ Honda ติดตั้งให้นะคะให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถคันนี้บอดี้เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนที่จะปิดเปิดประตูรถนะคะก็จะมีตัวล็อกรถปลดล็อกให้ในกรณีที่มีกุญแจอยู่ที่ตัวเรานะคะหรือว่ารัศมีที่ใกล้เคียงนี่เลย Honda นะคะทุกจุดแบบนี้เลยนะตัวยางเส้นที่2นะคะก็เป็นยางของโยโคฮาม่าเช่นเดียวกันนะคะเป็นยางปีใหม่เลยนะคะยางปี 2021 เปลี่ยนให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันแม็กเดิมๆสวยๆไม่มีร่องรอยการเกยฟุตบาทแบบนี้เลยนะคะหัวน็อต5รูแบบนี้เลย ด้านหลังของตัวรถนะคะไฟท้ายนะคะเป็นแบบ LED แล้วก็รูปทรงของไฟท้ายด้านหลังจะเป็นแบบปีกนกเรียบร้อยแล้วนะสเกิร์ตด้านหลังก็ติดตั้งมาให้เดิมๆจากโรงงานนะคะพร้อมกับเครื่องยนต์ iVTEC แบบนี้เลยโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะคะพร้อมกับโลโก้ด้านข้างตัวรถด้านซ้ายมือเป็น Civic แบบนี้เลยใครที่ หาอยู่แนะนำเลยนะคะเพราะว่ารถสวยๆบอดี้เดิมๆแบบนี้นะคะเข้ามาให้กับลูกค้าได้เลือกแล้วนะคะคันนี้เลยนะคะมีโลโก้ของ Honda รอบคันนะคะครบจบมากๆเลยนะคะโลโก้ Honda แบบนี้เลย ถัดมานะคะยางเส้นที่ 3 และแม็กเส้นที่ 3 นะคะ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้นะคะ ต้องรับตามสภาพนะแม็กเขาเดิมๆนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาในการขับขี่แน่นอนนะคะ คันนี้ได้ยางโยโกฮาม่าใหม่เลยนะคะ ทั้ง 4 เส้นเป็นยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 23 ตัวแม็กเดิมแท้จากโรงงาน หัวน็อต 5 รูแบบนี้เลย ติดฟิล์มมาให้ลูกค้าเรียบร้อยรอบคันนะคะ กระจกก็เดิมๆเลย ถัดมาเลยนะคะ เรามาดูยางเส้นสุดท้ายเส้นที่ 4 นะคะ ตัวแม็กเดิมแท้จากโรงงานหัวน็อต 5 รูแบบนี้เลยนะคะ ได้ในส่วนของยางปีใหม่ทั้ง 4 เส้นด้วย มาพร้อมกับตัวโช้คภายในนะคะ ที่เป็นโช้คเดิมๆ มี mark แต้มสีจากโรงงานให้กับลูกค้าได้เห็นด้วยแบบนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวพาไปชม body ภายในของคันนี้กันเลยค่ะ พามาชม body ภายในตัวรถกันเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวรถคันนี้จะยังไม่ได้ปรับสภาพและยังไม่ได้ล้างภายในนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่เข้ามาใหม่รีบมาอัปเดตให้กับลูกค้าได้ชมก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวทางบริษัทนะคะทำความสะอาดให้แล้วก็ทำสปาภายในรถให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกระจกออโต้นะคะ ฝั่งคนขับและคนนั่งนะคะ มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้ภายในรถนะคะ กระจกพับไฟฟ้า ปรับออโต้ 360 องศาเลยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายในการขับขี่และใช้งานเลย นี่ ภายในตัวรถคันนี้นะคะ ด้านข้างประตูนะคะ เราไม่ต้องใช้ดึงด้านข้างแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ใช้เป็นกดปุ่มได้เลยในการเปิดด้านหลังตัวรถนะ ภายในคันนี้นะคะ พวงมาลัย multifunction 1ฝั่งเลยนะคะ สามารถรับสายวางสาย เปลี่ยนช่องเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลย นี่สะดวกสบายมากๆ แอร์แบ็กก็อยู่ครบเลยนะคะ ถัดมาด้านขวามือ ตัวนี้เป็น Engine-Start แล้วนะ ต้องบอกลูกค้าก่อนนะคะ จอนะคะ ตัวนี้เป็นจอที่มีกล้องหลังติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวรับสายวางสายก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้เลย เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้สะดวกสบายมากๆนะคะ พร้อมกับตัวเกียร์นะคะ ที่บอกเลยว่าคันนี้เขาออกแบบเป็นเกียร์ถุงแล้ว ไม่ต้องกลัวเศษฝุ่นหรือว่าผงอะไรนะคะ ร่วงเข้าไปในส่วนของตัวเกียร์ด้วย มีโหมดประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นเบรกนะคะ กดปุ่มเรียบร้อยแล้ว ภายในคันนี้ได้เบาะผ้านะคะ ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ เบาะผ้าสีดำตะเข็บได้นะคะ สีขาวนะคะ แต่ว่าตัวเบาะต้องถอดมาทำความสะอาดก่อนนะ ตัวนี้เดี๋ยวจัดการให้นะคะ นี่ เดี๋ยวให้ช่างถอดมาทำความสะอาดให้ แล้วก็ขัดแล้วก็ตากให้กับลูกค้าเลยนะคะ เพราะว่า body โดยรวมเขาไม่มีฉีกเด็ด ไม่มีฉีกด้วย นี่ สติกเกอร์ด้านข้างประตูรถก็อยู่ครบแบบนี้เลย เรามาดูโครงสร้างกัน ตัวรถคันนี้นะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าคันนี้ไม่มีสาดสีมาแน่นอน นี่ เม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ก็จะแนะนำคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าครบจบใน1คันเลยค่ะ เรามาดูพื้นที่ด้านหลังกันบ้าง ลูกค้าไม่ว่าจะมีเด็กหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุนะคะ นั่งด้านหลังบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ ที่เอนหลังก็บอกเลยว่าไม่เมื่อยแน่นอน ได้เป็นเบาะผ้าระบายความร้อนได้ดีด้วยนะ ที่สำคัญถ้าลูกค้าอยากเอาไปเปลี่ยนเป็นหุ้มนะคะ ก็ได้ด้วย นี่มีที่อิงไหล่ให้นะคะ พร้อมกับที่วางแก้วทั้งสองฝั่งของตัวรถเลย ใครที่มีเด็กเล็กนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เอาไว้ล็อกได้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย นี่ บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ เพดานด้านบนนะคะ ไม่มีร่องรอยการอักขระใดๆด้วย เรามาดูโครงสร้างด้านหลังกัน นี่เม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างตัวรถเม็ดอาร์คต้องชัดแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าตัวรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอน สวยๆ สภาพเดิมๆนางฟ้าแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัว หน้าปัดคันนี้กันดีกว่า เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ลูกค้าชมกันนะคะ นี่หน้าปัดตัวรถนะคะ ไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 166,000 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม รถมือเดียว บอดี้เดิมเลย ขออนุญาตนะคะที่จะเปิดแอร์นะ เพราะว่าด้านในร้อนมาก ถ้าลูกค้าร้อนมากนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดแบบนี้ได้เลย อันนี้คือแรงสุดเลยนะคะ พัดลมนะคะตัวนี้ ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิเราก็สามารถตั้งได้นะคะ เป็นเหมือนแอร์บ้านได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่จะตั้งประมาณสัก 25 หรือว่า ถ้าลูกค้านะคะ แบบขี้เกียจตั้งนะคะ ก็กด auto ได้เลย นี่ ตั้งเป็น auto ได้เลยนะคะ เพื่อที่ตัวรถเขาได้ตั้งให้เราแบบ อัตโนมัติเลยนะคะ ร้อนมากร้อนน้อยนะคะ เย็นมากเย็นน้อยนะคะ เขาก็จะปรับอุณหภูมิให้นะคะ ปกติเลย ต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้เขาเป็นตัว E นะคะ จะยังไม่มีกล้องหลังมาให้ ตอนแรกเอิญแจ้งว่ามีกล้องหลังเนอะ ถ้าไหนๆก็แจ้งแล้ว ใครที่ดูคลิปนี้คันนี้เดี๋ยวเอิญติดกล้องหลังให้ด้วยเลยนะคะ กล้องหลังแถมฟรีไปเลยนะคะ ลูกค้าต้องมาจาก YouTube ช่องเอิญนะ ต้องบอกก่อนนะ นี่ หน้าปัดตัวรถนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวลองเปิดในส่วนของตัวไฟนะคะ เป็นไฟหรี่ ถ้าเราเปิดไฟหรี่ไฟเขาจะ drop ลงนะคะ นี่ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย นี่ ไฟสูงไฟต่ำมีหมดครบทุกอันเลยนะ ครบจบมากๆในคันเดียว ใครที่แบบอยากได้รถไว้ใช้งานสักหนึ่งคันก็จะแนะนำคันนี้เลยนะคะ มีในส่วนของตัวกระจก เอาไว้แต่งหน้าในรถได้นะคะ หรือว่าเอาไว้ดูแบบ ดูกระจก ก็ดูกระจกค่ะลูกค้าค่ะ นี่ คันนี้เครื่องมือเขาจะยังอยู่ครบเลยนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ยังไม่เรียบร้อยแบบ 100% นะ เพราะว่าเขายังเก็บงานไม่เสร็จนะคะ ตัวนี้เขาก็จะแบบพับได้ นี่มีพื้นที่การเก็บของเก็บสัมภาระได้ ที่อิงไหล่เขาก็จะเป็นแบบผ้าเลยนะคะ นี่เลย ครบจบมากๆ เดี๋ยวเราไปชมด้านนู้นกันบ้างดีกว่า ในส่วนของตัวด้านหลังรถกัน ที่เก็บสัมภาระแล้วก็ห้องเครื่องดีกว่าเนาะ ลูกค้าจะได้เห็นในส่วนของบอดี้ตัวรถของคันนี้ด้วยเลยนะคะ โอเค ไปกัน เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ มีพื้นที่การเก็บสัมภาระนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ 3 ใบใหญ่ ๆ ได้เลยนะคะ หรือว่า 4 ใบใหญ่ ๆ ได้เลยเช่นเดียวกัน มีพื้นที่การขนของขนสัมภาระออกต่างจังหวัดขับในกรุงเทพก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับบอดี้ตัวรถของคันนี้นะ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยถอดด้วย ให้กับลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถคันนี้ไม่เคยโดนชนท้ายหนักมาอย่างแน่นอน นี่ Honda ด้วยกระจกครบนะคะ ด้านล่างตัวรถคันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ แล้วก็เครื่องมือแม่แรงติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางแน่นอนนะคะ ของด้านในรถอยู่ครบทุกจุดเลย นี่ เรามาดูด้านซ้ายกันบ้างนะคะ บอดี้ของคันนี้นะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยนะคะ ในส่วนของตัวสาดสีมาด้วย แล้วก็ไม่มีโครงสร้างบิดเบี้ยวด้วยนะ เป็นโครงสร้างเดิมๆ เพื่อให้กับลูกค้าได้มั่นใจนะคะ ว่าคันนี้ไม่มีโดนชนหนักมาแน่นอน เรามาดูภายในกัน นี่ โครงสร้างตัวรถเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจนะว่าบอดี้โครงสร้างคันนี้เดิมเป็นสีเดิมของตัวรถไม่มีสาดสีมาแน่นอน และที่สำคัญนะคะ บริษัทเปิดทำการนะคะมา 23 ปีแล้วนะคะ ไม่เคยมีปัญหาในส่วนของจุดนี้ด้วย เดี๋ยวเปิดในส่วนของห้องเครื่องยนต์ของคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะพามาชมห้องเครื่องยนต์ของคันนี้กันเลยนะคะ เรามาที่กันที่หัวคานเลยนะ หัวน็อตของตัวคานนะคะ เป็นคานเดิมๆไม่มีรอยไขหรือว่ารอยถอดใดๆด้วยนะคะ สติกเกอร์ทุกจุดยังอยู่ครบแบบนี้เลย มาร์กแต้มสีก็ยังอยู่ให้กับลูกค้าได้เห็นนะคะ โครงสร้างของตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยนะ หัวน็อตของฝากระโปรงรถนะคะ ไม่มีน็อตหายน็อตหลวมด้วย นี่ ตัวรถคันนี้นะคะ ได้บอดี้ของตัวรถเดิมๆตรงปีตรงรุ่นเลยนะ นี่เลยค่ะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่หาอยู่แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล่องฟิวส์นะคะ แล้วก็มีตัวกรองแอร์กรองอากาศไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ในตัวรถ ก็คือถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเอิญทำสปารถให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะ ขนาดตัวรถคันนี้เครื่องยนต์อยู่ที่ 1,800 ซีซีนะคะ นี่ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆเลย สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถคันด้านหลังคันนี้นะคะ ที่พาชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าเกิดถูกใจติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทรได้เลยนะคะ 097-169-3884 แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะ คลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับตรงนี้ก็ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ